เรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับ วันนี้เป็นวันครบรอบสถาปนากองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว ครบรอบ เจ็ด ปี วันนี้ได้มีพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มาพิธีสงฆ์ แล้วก็ในช่วงของ สิบเอ็ดโมงครึ่งก็จะเป็นงานเลี้ยงรับรองนะครับในส่วนของ ทีมที่ปรึกษากองบัญชาการ สถานทูตหน่วยงานต่างๆที่ร่วมปฏิบัติกับกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวและข้าราชการตำรวจเรา ที่ผ่านมานะครับก็ขอขอบคุณในส่วนของทุกภาคส่วนราชการในความร่วมมือพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่นำเสนอข่าวหรือตลอดจนการให้ข้อมูลในเพื่อให้ตำรวจท่องเที่ยวเราได้ไปดำเนินการติดตาม สำหรับ งานที่ผ่านมานะครับเราก็มีเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับซึ่งขณะนี้นะครับจะเตรียมเอาไว้สำหรับช่วงปีใหม่นะครับเป็น Thailand Tourism นะครับ ที่จะ ดูแล นักท่องเที่ยวนะครับเพื่อให้เข้าถึงสามารถที่จะมีเหตุฉุกเฉินเรียกตำรวจท่องเที่ยวได้ทันทีนะครับ ก็เป็นโครงการซึ่งจะเตรียมความพร้อมสำหรับปีใหม่ ในส่วนของโครงการชุมชนท่องเที่ยวเข้มแข็งนะครับทั้งสามสิบสามแห่งเรามีอาสาสมัคร หนึ่งพันแปดร้อย นาย เรามีในส่วนของระบบ เอ ไอ ที่เข้ามา เราจับกุมคนร้ายนะครับที่เข้ามาในแหล่งท่องเที่ยวพัทยาเชียงใหม่ได้ยี่สิบสองรายนะครับขณะนี้เพื่อสร้างพื้นที่ให้ปลอดภัยในแหล่งท่องเที่ยว และก็นโยบายของทาง ท่านรัฐมนตรีนะครับกระทรวงท่องเที่ยวนะครับก็จะเพิ่มอีกสามภาษานะครับเป็นภาษาฮินดีภาษาฝรั่งเศสและภาษาเยอรมันเพื่อให้เข้าถึงกลุ่มนักท่องเที่ยวจากเดิมที่เรามีห้าภาษานะครับก็ขอขอบคุณในส่วนของพี่น้องสื่อมวลชนที่ให้เกียรติมาร่วมในวันสถาปนาครับ